พาส่องตลาดค้าส่งจีน อี พี สอง วันนี้นะคะจะพามาส่องตลาดค้าส่งเสื้อผ้าผู้หญิงกันค่ะมาอยู่กันที่ตึกนิวไชน่าพลาซ่านะคะเป็นอีกตึกที่ยอดฮิตมากที่คนไทยชอบมาซื้อเสื้อผ้าไปขายกันนะคะจะตั้งอยู่ที่ตลาดสือซานหางค่ะหรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าตึก สิบสาม ห้าง ในตึกนี้นะคะจะเป็นแหล่งรวมโรงงานมาเปิดหน้าร้านขายส่งค่ะซึ่งเสื้อผ้าที่นี่นะคะจะเน้นเป็นแนวแฟชั่นเกาหลีซะส่วนใหญ่เน้นดีไซน์สวยนะคะคุณภาพจะดีมากทุกคนทั้งเนื้อผ้าทั้ง detail ต่างๆนะคะแล้วก็ราคานะคะก็จะสูงตามคุณภาพเลยค่ะอย่างร้านกางเกงยีนอย่างนี้นะคะแม่ค้าก็จะเอากางเกงที่ตัวเองขายนะคะมาใส่โชว์แบบนี้เลยทุกคนคือมันก็เป็นอะไรที่แบบเก๋อยู่เหมือนกันนะคะที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยมีสินค้าที่ตลาดสือซานหางนะคะจะมีราคาแพงกว่าที่ตลาดสาเหอที่แต่เคยรีวิวไปเล็กน้อยนะคะแม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่ที่มารับไปขายนะคะก็จะเอาไปขายใน ไอ จี ซะส่วนใหญ่ค่ะที่ตลาดสือซานหางนะคะก็จะมีบริการตัดเสื้อผ้าสินค้าตามแบบด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะก็สามารถแจ้งงบประมาณและรายละเอียดของเสื้อผ้าก่อนได้นะคะเพื่อที่จะให้ร้านค้าประเมินราคาค่ะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าคนไหนนะคะที่กำลังจะไปรับสินค้าจากจีนมาขายนะคะอยากไปดูสินค้าจริงที่ตลาดนะคะ BD Cargo ของเรามีบริการล่ามพาทัวร์ตลาดด้วยนะคะใครที่สนใจสามารถทักหา BD Cargo ได้เลยนะคะ